ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะมีประเด็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับปตทนะคะวันนี้ คืนทรัพย์สินท่อก๊าซเปิดเสรีท่อตามนโยบายรัฐสร้างความโปร่งใสตรงนี้กระทบอะไรกับรายได้ของปตทไหมคะ
อืมจริงๆตัวนี้ผมว่าไม่น่าจะมีผลกระทบนะครับพี่ม่อน
อ่าค่ะ
นะครับแต่ว่าในในเชิงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอผมเช็คข้อมูลละเอียดก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
คือเพิ่งเพิ่งเห็นข่าวด้วยเหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืมได้ค่ะ
ครับผมจริงเราคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีมีผลนะครับผม
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะกลัวมันรายได้ของเขาหายไปนะคะวูบไปด้วยไหมอืมอ่ะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะคุณกรภัทรนะคะยืนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บวกเล็กน้อยอยู่นะคะ
ครับ
มองอาการตลาดในวันพรุ่งนี้ยังไงคะ
ครับก็จริงๆถ้าดูภาพเชิงเทคนิคเนี่ยวันนี้มีการทำไฮใหม่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยจุดสามแปด จุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวดัชนีเนี่ยย่อลงไปหนึ่งสี่แปดสี่แล้วก็มีแรงรับนะครับบีบขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ภาพตัวนี้เป็นสัญญาณที่คล้ายๆสร้างฐานเนี่ยเพื่อจะกลับเทรนขึ้นไปนะครับแต่เหมือนเดิมนะครับที่จุดที่ผมเคยบอกไว้ว่าสัญญาณกลับตัวระยะสั้นจะเกิดขึ้นนะครับแล้วนักลงทุนจะกล้ามากขึ้นเนี่ยก็คือบริเวณหนึ่งห้าสองห้าถ้าไปตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเทรนด์ของการกลับตัวระยะสั้นขึ้นไปนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็คงเป็นภาพของการหลายคนอาจจะมองว่าเป็น technical rebound นะครับแนวต้านหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งห้าก่อนนะครับ แนวรับก็หนึ่งสี่แปดสี่เหมือนเดิมนะครับผมยังให้น้ำหนักว่าตอนนี้โมเมนตัมตลาดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ จริงสิ่งที่เราเห็นก็คือพูดถึงเรื่องตัว bond yield เหมือนเดิมนะครับ bond yield ตัวกลุ่มยูโรโซนทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับมันชะลอลงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่บ่งบอกว่าความเสี่ยงของวิกฤตหนี้กรีซเนี่ยน่าจะค่อนข้างคลายตัวลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนโภคภัณฑ์นะครับราคาน้ำมันคืนนี้มีโอกาสที่จะกลับมาบวกหลังจากเมื่อวานเนี่ยมันลงมาระยะสั้นเพราะตัวสต็อกน้ำมันรายงานออกมาเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเทรนด์ตรงนี้ก็จะทำให้ตัว Energy ยังคงมีแรงหนุน ตลาดเข้ามาเพิ่มเติม ส่วนงบ Real Sector นะครับล่าสุดเท่าที่เราดูเนี่ยเจ็ดสิบห้าบริษัทที่รายงานมานะครับกำไรรวม
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสนล้าน ดีกว่า consensus คาด หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่หมายความว่าการปรับลดประมาณการของไทยนะครับที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกว่าสองปีเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงที่หยุดลงในช่วง quarter หนึ่งของปีสิบห้านี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการเบิกจ่ายภาครัฐที่มันเร่งตัวขึ้นเนี่ย ในช่วงเดือนมีนาเมษาผมคิดว่ามันจะ impact จริงๆก็คือพฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคน ใช้จังหวะที่ตลาดย่อนะครับเป็นจังหวะการสะสมหุ้นพื้นเชิงพื้นฐานนะครับผมคิดว่าสัญญาณเศรษฐกิจเราน่าจะพรูฟตัวขึ้นในช่วงถัดไป risk ตอนนี้ผมกังวลเรื่องนึงนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คือวันจันทร์
ความเสี่ยงอะไรคะ
ในเรื่องตัว จี ดี พี quarter หนึ่งนะครับ คือจริงแล้วเนี่ยทางการ hint มา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ใช่ตัว สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็นตัวแปรสำคัญแล้วกันถ้าออกมา สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านิดๆอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าผมคิดว่าตลาดตอบรับประเด็นนี้ไปแล้วเพราะตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วไม่ดีนะนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตลาดมีการ hint มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ทางการ hint มาเนี่ยตัวดัชนีก็ถือว่าน่าจะตอบรับตรงนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเคสที่พลิกโผ จี ดี พี มันต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าตลาดมีโอกาสนะครับที่จะเป็นภาพการย่อลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ดูแนวรับที่หนึ่งสี่แปดศูนย์ไว้อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็รับตรงบริเวณนั้นเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ส่วนกลุ่มหุ้นที่คุณกรภัทรแนะนำต่อเนื่องค่ะ
ก็ตัว ซี พี เอฟ ก่อนนะครับก็ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
เมื่อวานผมพูดตัวเลขของเอ่อเม็ดเงินนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ ที่จะเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเมื่อวานพูดตัวเลขคร่าวๆวันนี้เท่าที่คำนวณดูเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาทนะครับจะเข้ามาที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ซี พี เอฟ ก็กำลังขึ้นมาชนแนวต้าน ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับผ่านตรงนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าที่ ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยที่มองไว้น่าจะได้เห็นกันนะครับแฟร์เรา ยี่สิบเจ็ด บาทมีอยู่ถือต่อนะครับสำหรับคนที่มีอยู่นะครับผม
ค่ะ ถือต่อนะ
ครับตัวซีพีออล
แฟร์ที่ยี่สิบแปดบาท
นะครับก็ยังเป็นเทรนด์ของการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับก็ดูแนวต้าน สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ
อืม
น่าจะมีโอกาสขึ้นไป
อีกบาทนะฮะ
ครับอีกตัวนึงเป็นตัวสปานะครับที่ผมบอกว่าย่อมาต้องซื้อนะครับก็ตอนนี้คือกำลังซื้อขึ้นมารอบใหม่นะครับขึ้นมา
อืม
ห้าบาทเจ็ดสิบ
อืม
ละ
ค่ะ
ก็ดูต้านเดิมที่หกบาทก่อนนะครับแนวรับอยู่ที่ ห้าจุดสามห้า นะครับ
อืม ก็เป็นตัวกลุ่มเดิมๆที่ต่อทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ครับผมอีกตัวหนึ่งก็อิชิตันเนี่ยนะครับรายงานงบดีนะครับกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงบออกช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นกำลังมีความการกลับเทรนระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ผมคิดว่าอิชิตันเนี่ยถ้าเบรกผ่านที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้เนี่ยนะครับเราจะเห็นการฟื้นตัวในอัตราเร่งมากขึ้นคาดหวัง ยี่สิบสองจุดสามจุดสี่ ได้นะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อจริงๆมันไม่ได้ลงลึกขนาดนี้นะครับที่เห็นมันย่อต่ำๆเนี่ยแล้วมันมีปันผลห้าสิบตังค์ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ในช่วงต้นเดือนนะครับยังได้รวมแล้วตรงนี้ผมคิดว่านักลงทุนน่าจะยังคงมีกำไรอยู่สำหรับตัวอิชิตันนะครับแล้วก็รอลุ้นราคาหุ้นฟื้นตัวนะครับ
อิชิตัน อืม ยี่สิบเอ็ดบาทยี่นะคะ ข้างบนน่าจะเท่าไหร่เออ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบข้างบนเนี่ยที่ที่คาดไว้น่าจะเห็นเนี่ยนะครับก็คือแถวๆยี่สิบสามบาทนะพี่ม่อนน่าจะมีโอกาสขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
ยี่สิบสาม บาท เออ ได้อีกสองสามบาทนะคะ
ครับผม ครับผม
อืมอืมค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
โอเค พรุ่งนี้ก็กรอบรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ อ่ะ ฟิวเจอร์ละคะ
เอ่อ Security Series M นะครับตัว Series M ก็ถือลองต่อนะครับอ่าลงวันนี้ที่
ซีรีส์ M
เก้าแปดสาม รู้สึกผมจะให้จุด stop loss ที่ เก้าแปดศูนย์ นะครับมันลงมาไม่ถึงมั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือลองต่อก็เหมือนเดิมครับจุดที่ผมคิดว่าถ้าเบรกเนี่ยมันจะเป็นเทรนที่น่า follow long สำหรับคนที่ไม่มีก็คือการเบรกที่บริเวณ
ค่ะ
เก้าเก้าหก ขึ้นไปนะครับ
เก้าเก้าหก break long
ครับ ใช่แต่ว่าแนวต้านมันคือ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็
หนึ่งพันถ้วนนะฮะ
ถัดไปที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ
พันสิบเอ็ดพันยี่เนาะอ่า
ครับตัวนี้คือถือ long ต่อนะครับผม
โอเคทองคำละคะ
ทองคำก็ถึงเป้าหมายนะครับพี่มอน take profit กันได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ
อ่าฮะ
นะครับผมก็ถ้าเบรก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยเอ่ออยากให้ follow long กันนะครับผมคิดว่าอาจจะไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้นะครับเป็นแนวต้านถัดไป
โอ้เหรอ
แต่ว่ากำหนดจุดล็อก
อืม
profit นิดนึงไม่ควรย่อลงมานะครับ
ค่ะ
ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญแล้วนะครับถ้าลงมาเนี่ยต้องล็อกเลยนะครับถ้าคนที่เสี่ยงถืออยู่นะครับ
อืมค่ะ
หนึ่งสองศูนย์แปด นะครับเป็น trigger ที่ดูไว้
โอ้ขึ้นแรงเหมือนกันนะคะทองคำนะคะ
ครับ
ทะลุมาพันสองร้อยยี่สิบพันหนึ่งร้อยพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ ครับผมหลักๆก็เป็นเรื่องตัวดอลลาร์แหละพี่มอนที่มันที่เราบอกเทรนด์แล้วว่ามันกำลังส่งสัญญาณอ่อนค่าระยะสั้นเพราะว่าทุกคนเริ่มมองแล้วว่าดอกเบี้ยขาขึ้นอเมริกาอาจจะไม่เร็วนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจมันเริ่มออกมาแบบส่งสัญญาณ
อ่า ค่ะ
weak ระยะสั้นตัวนี้ก็เป็นภาพบวกของตัวโภคภัณฑ์นะครับ
อืมสัญญาณบวกกลุ่มเครือพันนะคะ
ครับผม
โอเคได้ได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ